สวัสดีครับ สวัสดีจาก Hania Gardens นะครับ พอดีบุษราคัมเหลืองพีชเป็นดอกนะครับ ดอกมันบานรอบเช้านี่นะครับ ส่วนมากดอกมันจะบานช่วงเช้าๆนะครับ คือเราเห็นมันบานแล้วปุ๊บเราต้องรีบผสมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแม่เดียวกันผสมไม่ได้นะครับ คือดอกตัวผู้อยู่ข้างบนนะครับ ดอกตัวเมียอยู่ข้างหลังนะครับ แต่ตัวผู้เกสรตัวผู้มันจะออกมาอีกสักวันหรือ2วันที่หลังกว่าตัวเมียนะครับ ก่อนที่ดอกจะบานนะครับ แต่เราต้องผสมวันแรกที่ ดอกมันบานนะครับ ฉะนั้นเราต้องมี ดอกตัวผู้ อื่นๆหรือ เราต้องเก็บเกสรไว้นะครับ ในตู้เย็นนะครับ เราเริ่มต้นผสมเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องออกกาบก่อนนะครับ เอามือก็ได้นะครับ เอาออกนะฉีกออกเลยนะครับ เอาออกหมดเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป ครับ อันนี้คือเกสรนะครับ เกสรตัวผู้นะครับ แต่มันเล็กๆนะ จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมเก็บไว้อยู่นะครับ เราก็เอาแป้ง ทาแบบนี้ แล้วก็ ใส่ตรงบริเวณตัวเมียนะครับ ไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ หลังจากเราป้ายเกสรแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือเราเอาถุงอะไรก็ได้ครับถุงถ้ามีถุงซิปก็ถุงซิปก็ได้ อย่างนั้นถุงอะไรก็ได้ครับ เรา เผื่อป้องกันไว้นะครับสัก วันสองวันนะครับ มันจะ ติดก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ คือเราดูสังเกตนะครับ ถ้าดอกมันไม่เหี่ยวภายใน 10 วัน แสดงว่ามันติดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราคลิปต่อไปเราก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ คือวันนี้ผสมเกสรตัวผู้เสน่ห์จันทร์นาคกับบุษราคัมเหลืองพีชผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้พรุ่งนี้เราจะมาเก็บเกสรตัวผู้ด้วยไว้นะครับ ที่ดอกเดิมนะครับ เราก็จะเก็บเกสรตัวผู้ เพื่อผสมต้นอื่นๆก็ได้นะครับ หรือดอกอื่นๆเราก็ผสมได้นะครับ ใครเห็นผลประโยชน์จากคลิปนี้ ขอติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ